บางคนก็บอกว่าเจอผีทำยังไง ผีหลอกจะทำยังไง ถ้ามีโอกาสสร้างบุญก็แผ่เมตตาให้เขาไปเพราะมันก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งในพุทธศาสนา สมบัติของการเกิดก็คือความตาย คนเราเกิดมาทุกคนในโลกนี้ วันหนึ่งคนเราต้องตาย เวลาก่อนตายอ่ะเขาชอบบอกว่าคิดถึงบุญนะ คิดถึงกุศลนะ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปที่พึ่งนะบางทีเขาไม่ได้สร้างบุญไม่ได้สร้างกุศล ไม่ได้ทำจิตให้ผ่องใสมาแต่เริ่มต้น ให้ไปคิดถึงพระมันจะคิดได้ไหม คิดไม่ได้นะโยม บางทีอาจจะคิดเป็นรูปพระขึ้นมาโอ้เห็นเป็นองค์พระขึ้นมา แต่ว่าอุปฆาตกรรม กรรมในอดีตมาตัดรอน จะคิดไปทางดี จะไปดีไปไม่ได้ เพราะว่าจิตมันมีแต่เรื่องไม่ดี มันก็ดึงเรากลับมาสู่ที่เรื่องไม่ดีนะโยม ตายไปก็จิตเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ก็ไปสู่ที่ทุคติ แต่ถ้าคนทำบุญทำกุศลมาตลอดชีวิตโยม ถึงจะมีกรรมมาตัดรอน แต่จิตที่เป็นกุศลมีมากกว่ายังไงก็คิดเป็นกุศลโยม เมื่อตายไปจิตเป็นกุศล จิตผ่องใส ไปสู่ที่สุคติ ในการดำเนินชีวิต ถ้าคนเรามีชีวิตอยู่ประมาทก็คือขาดสติก็เหมือนคนที่ตายแล้ว ถ้าเราเจริญสติบ่อยๆ อย่างน้อยระลึกถึงความตาย อันเป็นมรณังสานุสติ พอคิดถึงความตายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลง เอาพวกนี้จะตายก็ไม่ค่อยขวนขวายแล้วความโลภก็จะน้อยลงละโยม